ออกกำลังกายแล้วปัสสาวะสีดำเป็นน้ำโค้กอันนี้อาจจะมีภาวะกล้ามเนื้อล่มสลายได้นะครับ วันนี้เราลองทำความรู้จักกันครับภาวะกล้ามเนื้อล่มสลายเนี่ยครับก็คือเป็นภาวะที่กล้ามเนื้อเนี่ยมันแตกแล้วก็มันโดนทำลายนะครับ สิ่งที่เราจะตรวจพบก็คืออันที่หนึ่งเลยคือคนไข้จะมาด้วยอาการฉี่ดำเลยครับคำว่าฉี่ดำคือปัสสาวะดำนะมันไม่ใช่เข้มนะเข้มเหลืองเข้มนี่หมายถึงว่ากินน้ำน้อยนะแต่อันนี้คือดำเลยเหมือนน้ำโค้กออกมาเลยนะครับอันนี้แสดงว่ามีกล้ามเนื้อล่มสลายแล้วครับมีกล้ามเนื้อที่เขาเรียกว่าแตกมากเกินไปนะครับ ถ้าเราเจาะเลือดนะครับก็จะเจอว่าค่าเอนไซม์กล้ามเนื้อเราเรียกว่าค่า CPK นะครับส่วนใหญ่จะขึ้นเกินเป็นหมื่นๆทั้งนั้นเลยนะครับปกติแล้วเนี่ยค่า CPK คนเราเนี่ยอยู่ประมาณสัก 150 เอง อันที่3นะครับคือคนที่เป็นเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะมีอาการแบบปวดกล้ามเนื้อมากๆเลยนะครับมันจะปวดแบบไม่เหมือนกับเราปวดแบบ DOMS อะคำว่า DOMS คือหมายถึงว่า delay onset muscle soreness นะครับหมายความว่าเราเล่นเวทใช่ไหมครับตื่นมาตึงๆเล็กๆน้อยๆเนี่ยอันนี้เรียกว่า DOMS 2 วันก็จะหายไป แต่ถ้าเป็นพวกกล้ามเนื้อล่มสลายเนี่ยเวลาปวดเนี่ยกล้ามเนื้อเนี่ยมันจะปวดเยอะมากนะครับจับเนี่ยไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ตึงมากมันเกิดจากการที่เราเนี่ยออกกำลังกายเนี่ยหนักมากเกินไปออกกำลังกายนานมากเกินไปออกกำลังกายแรงเกินไปขาดน้ำในร่างกายทำให้เนี่ยกล้ามเนื้อมันมีการแตกออกนะครับแล้วถ้าเกิดว่ากล้ามเนื้อเนี่ยโดนทำลายมากๆเนี่ยก็ทำให้ตัวเขาเรียกว่าส่วนประกอบของกล้ามเนื้อเนี่ยมันจะมีไมโอโกลบินนะครับออกมาไอ้ไมโอโกลบินตัวนี้เป็นตัวที่อันตรายนะครับมันจะไปตกตะกอนที่บริเวณไตทำให้ไตวายได้นะครับนอกจากนี้เนี่ยพวกกล้ามเนื้อที่มันล่มสลายมากๆเนี่ยครับที่มันแตกมากๆเนี่ยมันจะมีพวกโพแทสเซียมออกมาเยอะซึ่งโพแทสเซียมเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเยอะมากไปในร่างกายในเลือดนะครับทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะแล้วก็เสียชีวิตได้เลยนะครับเวลาไปแข่งกีฬาที่อากาศร้อนนะครับนักกีฬาจะเสียเหงื่อค่อนข้างเยอะมากนะครับและบางทีเนี่ยดื่มน้ำไม่เพียงพอบวกกับออกกำลังกายที่มันหนักมากเกินไปไกลเกินไปแล้วก็นานเกินไปทำให้เกิดภาวะกล้ามเนื้อล่มสลายได้ครับอีกกลุ่มหนึ่งที่ผมเพิ่งเจอนะครับก็เจอประมาณสัก 2-3 ท่านละก็คือเป็นกลุ่มกีฬายกน้ำหนักหรือเล่นเวทนะครับเป็นคนธรรมดาเนี่ยแหละแต่ไปเล่นเวทนะครับคนแรกนี่คือครับก็ไปเล่นฟิตเนสเล่นเวทแต่ว่าช่วงนั้นก็คือหน้าร้อนด้วยแหละครับแล้วก็ตัวฟิตเนสเขาไม่ได้เปิดแอร์นะเป็นฟิตเนสแบบธรรมดานะครับก็เล่นออกกำลังกายได้ค่อนข้างหนักจากเดิมเนี่ยเขาไม่ได้เล่นมานานละแล้วก็ไปเล่นออกกำลังกายหนักเลยเล่นเวทท่าขาท่าแขนท่าอกปรากฏว่าเรียบร้อยครับปัสสาวะสีดำนะครับแล้วก็มีเรื่องของค่า CPK หรือว่าเขาเรียกว่าค่ากล้ามเนื้อเนี่ยที่ขึ้นกว่าเกินกว่าปกตินะครับเป็นหลักหมื่นเลยต้องนอนโรงพยาบาลอยู่หลายวันนะครับอีกเคสนึงก็เป็นเคสคนธรรมดาทั่วไปเหมือนกันครับก็เริ่มออกกำลังกายเคยออกกำลังกายเล่นเวทแล้วก็หยุดไปพักหนึ่งนะครับแล้วก็กลับมาออกกำลังกายใหม่ก็ปรากฏว่าออกกำลังกายตัวเขาก็บอกว่าไม่ได้ออกกำลังกายหนักอะไรมากมายนะครับแต่เพียงแต่ว่ามันหยุดไปนานแล้วก็มาเริ่มใหม่นะครับก็ปัสสาวะสีดำเหมือนกันนะครับไปเจาะเลือดก็ค่า CPK ขึ้นเป็นหมื่นนะครับดังนั้นนะครับถ้าเราวิเคราะห์ดูแล้วเนี่ยไอ้ตัวกล้ามเนื้อล่มสลายเนี่ยครับถ้าเราจะป้องกันไม่ให้เกิดเนี่ยก็คืออันที่1คือเราต้องออกกำลังกายแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับอย่าไปเขาเรียกว่าเพิ่มระยะเร็วเกินไปเพิ่มความหนักที่นานเกินไปอันที่2คือถ้าจะแข่งเนี่ยครับซ้อมยังไงเนี่ยให้แข่งอย่างนั้นนะครับถ้าเกิดว่าเราซ้อมประมาณนึงแต่ว่าไปแข่งเกินกำลังของร่างกายเกินความหนักของร่างกายเกินความหนักของกล้ามเนื้อแล้วก็เกินความนานของที่ซ้อมนะครับก็มีปัญหาได้นะครับอันที่3ก็คือ เฉพาะช่วงนี้นะครับอากาศร้อนๆนะครับยิ่งอากาศร้อนเนี่ยยิ่งเร่งนะครับทำให้เราเกิด dehydration หรือว่าการขาดน้ำซึ่งจะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยแตกสลายแล้วก็ล่มสลายได้ง่ายมากขึ้นกว่าเดิมครับนั้นนะครับทุกครั้งเวลาแข่งกีฬาเนี่ยต้อง hydration ให้พอนะครับคำว่า hydration ให้พอหมายถึงว่าต้องกินน้ำและเกลือแร่ให้เพียงพอนะครับถ้าจะซัดแต่น้ำอย่างเดียวเนี่ยเดี๋ยวมีปัญหาอีกเกลือแร่ในร่างกายต่ำอีกก็จะมีอีกโรคหนึ่งเกิดขึ้นได้ครับเพราะฉะนั้น hydration ให้พอหมายถึงว่ากินน้ำและเกลือแร่ให้เพียงพอนะครับนะครับถ้าเกิดว่าเราไปแข่งกีฬาหนักๆไปซ้อมหนักๆนะครับอย่าลืมดูสีปัสสาวะของตัวเองนะครับว่าสีผิดปกติหรือเปล่าถ้ามีแล้วก็สงสัยนะครับอาจจะต้องไปพบแพทย์เพื่อไปตรวจให้แน่นอนยืนยันให้แน่นอนว่าไม่ได้มีภาวะกล้ามเนื้อล่มสลายนะครับเพราะว่าโรคนี้เป็นอันตรายถึงชีวิตได้ครับใครมีปัญหาพวกประมาณนี้นะครับหรือเคยเป็นลองแชร์ให้ฟังหน่อยนะครับจะได้ให้เพื่อนๆเรียนรู้กันวันนี้ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ